สาม ตุลาคมปี สองพันแปด โปรแกรมเมอร์ลึกลับนามแฝง Satoshi Nakamoto ส่งอีเมลถึงกลุ่มนักเข้ารหัส เผยแพร่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล ระบบเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ มันคือการทำงานแบบ พี ทู พี บุคคลถึงบุคคลด้วยระบบบล็อกเชน ที่ทำให้ทุกธุรกรรมตรวจสอบได้แบบไร้ศูนย์กลาง เงินที่เกิดขึ้นใหม่ถูกมอบให้กับเหล่านักเข้ารหัสที่ใช้กำลังประมวลผลการตรวจสอบธุรกรรม ทว่าในตอนแรกมันแทบไม่มีใครสนใจ นอกจากผู้คลั่งไคล้ศาสตร์การเข้ารหัสที่มีเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น ในเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า การซื้อขายครั้งแรกได้เกิดขึ้น ตลาดออนไลน์แห่งหนึ่งได้ขาย ห้าพันห้าสิบ บิตคอยน์แลกกับเงินเพียง ห้าจุดศูนย์สอง ดอลลาร์ ราคานั้นคำนวณจากพลังไฟฟ้าที่ใช้ขุดมันมา และแล้ววันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบ โลกต้องจารึก เมื่อมีคนใช้ หนึ่งหมื่น บิตคอยน์แลกพิซซ่า สอง ถาดที่มูลค่าเพียง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่มันคือครั้งแรกที่บิตคอยน์ถูกใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า จากจุดเล็กๆ บิตคอยน์เริ่มเติบโต ทั้งจำนวนผู้ใช้ ทั้งปริมาณธุรกรรม ราคาพุ่งทะยานสูงกว่า เจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งบิตคอยน์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด ชื่อของมันปรากฏบนโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และบนเว็บไซต์มากมาย โค้ดที่กระจายอยู่ในโครงข่ายนับพัน โค้ดที่ไม่มีใครแก้ไขได้แม้แต่น้อย หากไร้ซึ่งฉันทามติจากทั้งเครือข่าย นี่แหละตัวอย่างที่แท้จริงของ Digital Cash หรือ Digital Hard Money